ฮือฮาตาค้างกันมาก เมื่อทูตสหรัฐไปพบกับบิ๊กทินสุทินคลังแสง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เพื่อล็อบบี้ให้ซื้อ F16 จากสหรัฐอเมริกา
เขาไปแบบโปรโตคอลพบกันเฉยๆได้ไหม
ได้แต่รอบนี้เสนอด้วยนะพี่ช้าง
อ๋อตกลงทูตสหรัฐนี่เป็นพ่อค้าเหรอ
ใช่สหรัฐแปลงกายจากความมั่นคงจากเรื่องการเมืองจากเรื่องนู้นเป็นเรื่องการค้า
แต่เป็นการค้าอาวุธที่บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยกองทัพอากาศหรือประเทศไทยเนี่ยกำลังทำท่าทำทีนะครับจะคือเครื่องบินรบจากสวีเดนก
ใช่ ถูก
ริพเพน
เพราะอะไรเพราะสหรัฐปฏิเสธการขายอาวุธให้รัฐบาลไทยครับ
ครับ
แต่ปีนี้งบการซื้ออาวุธของกองทัพอากาศยังถูกบรรจุต่อเนื่องไปเพื่อเปลี่ยนเครื่องบินใหม่
พี่โอ
นี่
เราเนี่ยยังมีงบซื้ออาวุธอยู่เหรอเพราะว่าตอนนี้ประเทศจะโอ้โห
โอ้
อะไรเนี่ยเศรษฐกิจก็แบบแทบจะวินาศสันตโลเศรษฐกิจไม่ฟื้นประชาชนไม่มีเงินในกระเป๋าแต่กองทัพจะซื้ออาวุธ
กองทัพยังต้องเดินหน้าต่อไปเพราะภูมิรัฐศาสตร์เขามีปัญหารัฐมนตรีว่าการว่าอย่างนั้น
ครับ
มาดูงบปี 68 ครับ ในปี 68 กองทัพอากาศตั้งงบสำหรับการเปลี่ยนฝูงบิน
ครับ
19,000 ล้านให้แบ่งรวมออกเป็นการซื้อเป็น 3 ระยะ
ครับ
12 เครื่อง
12 เครื่องบินนี่คือ2ฝูงบินนะเวลาเราซื้ออาวุธนี่พี่โอ
ครับ
ส่วนใหญ่มาตรฐานของการซื้ออาวุธของไทยจะต้องซื้อ2ฝูงบิน1ฝูงบินไว้บิน
ใช่
อีก1ฝูงบินเนี่ยเป็นอะไร
เอาไปประจำการที่ไหนประจำการทดแทนที่ฝูงบินที่กองบิน 7 ซึ่งมีกริพเพน1 ฝูงบิน
1 ฝูงบิน
กองบิน 4 ที่ตาคลี
นะ
มี F16 อยู่ นะและกองบินที่ 1 ที่โคราชมี 2 ฝูงบินประจำการอยู่
F16 นะ ครับ
นี่แผนงานครับพอเป็นแบบนี้นี่แหละครับงบประมาณมี ทูตสหรัฐไปพบบิ๊กทินเลย
โอ้โหนี่เดินแบบ hard sell เลยนะ
เอาฟังบิ๊กทินก่อนดีกว่าว่าทูตสหรัฐอเมริกาที่ไปพบบิ๊กทินยื่นเงื่อนไขอะไรครับ
คือเงินกู้ให้เงินกู้
เอาไอ้ความให้ภาษาทั่วไปคือจัดไฟแนนซ์ให้
แต่โดยปกติ บ้านเราเขาไม่ทำแบบนี้ป่ะคะหมายถึง
ที่ผ่านมาไม่ทำ แต่ตอนนี้ให้กู้ได้แล้วก็ซื้อจนหมดโครงการชำระไปจนหมด ราชการทำได้ไหม ระบบวิธีงบประมาณมันก็ วิธีการ ก็ได้ก็เหมือนกู้ทั่วไปเนี่ย ก็เหมือนเงินเรากู้มันทำยังไง มันมีสองวิธีคือผ่อนชำระ คือเอางบประมาณผ่อนชำระวิธีสองก็ไม่เอางบประมาณก็คือกู้เลย แต่ว่าถ้าไอ้ส่วนกู้มาเนี่ยส่วนนี้มักเป็นการลงทุนที่มี return ในการคืนกำไรแต่วิธีเครื่องบิน
นะ
อ้าวผมแปลความให้ฟังแล้วเสียงเบาๆทูตสหรัฐไปพบบิ๊กทินบิ๊กทินบอกว่าเขามาเสนอครับ
เราไม่มีตังค์
เสนอว่า
เราไม่มีตังค์
เลิกซื้อเป็นระยะให้ซื้อรอบเดียวเลย
ทีเดียวเลย
ซื้อทีเดียวเลยและซื้อทีเดียวเนี่ยถ้าไม่มีเงิน
ให้กู้
เขาพร้อมจะปล่อยกู้ แต่คุณสุทินบอกว่าถ้าปล่อยกู้ เราก็มันเหมือนเป็นงบลงทุนไงเพราะมีดอกเบี้ย เราก็ต้องหาเงินต่อไปมาจ่ายแต่เราจะไม่ขยายวงเงินเพราะฉะนั้นวงเงินเดิมขอให้เท่านั้น
ถูกต้อง เอ้ยเขาต่อรองเงี้ยรัฐมนตรีก็เดี๋ยวก็บอกว่าถ้าเป็นยังมีปัญหาไม่คิดดอกเบี้ยก็ได้
ถามนักข่าวถามว่าแล้วเราจำเป็นต้องซื้อเครื่องบินเหรอบิ๊กทินบอกชัดพยางบอกว่า เรื่องนี้การตัดสินใจทั้งหมดอยู่ที่กองทัพอากาศแต่ภูมิรัฐศาสตร์ของประเทศจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องทำเพราะ
เอ๊ะเดี๋ยว
กระบวนการสะสมอาวุธมันเกิดขึ้นในภูมิภาคนี้แล้ว
พี่โอตั้งแต่เราซื้อ F16 ตั้งแต่เราซื้อกริพเพนเราเคยใช้รบไหม
ไม่เคยใช้รบนะมีบินโฉบบ้าง
บินโช
บินโฉบ
บินโชและบินโฉบ
บินโฉบบินโฉบนี่ งบการซื้ออาวุธโดยเฉพาะแสนยานุภาพทางอากาศ
ครับ
ถูกตั้งขึ้นในสมัยรัฐบาลประยุทธ์นั่นแหละครับ
ครับตั้งมา
รัฐบาลประยุทธ์ตั้งมาปี65นั่นแหละ
ตั้งยังไง ใช้เงิน 13,800 ล้าน
ใช่ในปีนั้น
นะ จะเพื่อจัดหาเครื่องบินใหม่4 ลำ
4 ลำ
นะ มาทดแทน
มาทดแทน F16 ที่ประจำการอยู่ยาวนานอายุ
F16
35-36 ปีแล้ว
ปลายปีใน 13,000 ล้านเนี่ยทอ.ส่งหนังสือ ที่เรียกว่า Letter of Request
Letter of Request
นะไปที่
for P&A ที่
อเมริกานี่แหละ
อเมริกาเพื่อจัดหา
แต่ว่าตอนนั้นที่เราเห็นข่าว
ตรงนี้
F35A ขอซื้อ2 ลำจองซื้อเลย
จองซื้อเลย 2 ลำ มูลค่าที่วางไว้ตอนนั้น200 ล้านสหรัฐจากล็อกฮีด
200ล้านดอลลาร์200 ดอลลาร์ก็ประมาณ 7,000 ล้าน ในขณะนั้น
แต่ต่อมาปรากฏว่าอะไรครับสหรัฐปฏิเสธการขาย F-35 ให้กับไทย
เพราะตอนนั้นเนี่ยถือว่าเป็นรัฐบาลในที่ยังแบบว่าทหารอยู่
รัฐประหารไงเป็นรัฐบาลที่สหรัฐไม่ยอมรับ
แม้ว่าเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งปี 62 แล้วเนี่ยแต่ถือว่าสืบทอดอำนาจมา
ใช่
จากการรัฐประหาร
ตอนหลังสหรัฐพอปฏิเสธ
ครับ
คืนเงินครับ คืนเงินที่มัดจำครับ ขนาดนี่อดีตผบ.ทอ.นะพลอากาศเอกอลงกรณ์วรรณรสเนี่ย ไปพบกับทูตสหรัฐนะ เดินทางไปพร้อมกับโรเบิร์ตโคเด็ก
อยากได้
ตอนนั้นนะ อยากได้ไปคุยเลยขอเถอะ ขายไอ F35 ให้เราเพราะ F35 มันอำพรางตัวได้พี่ช้างอำพรางตัวได้
ใช่ หนีเรดาร์
มันมีเรดาร์
มันหนีเรดาร์
นี่ตัวนี้แหละพี่ช้างดูนะมันเหมือนไอตัวบินก็ไปลอดไปเลยแหละ และก็บอกว่าเครื่องบินขับไล่โจมตีแบบ F35A เนี่ย มันเหมาะกับประเทศไทยแต่อเมริกาไม่ให้บอกว่านี่คือเทคโนโลยีชั้นสูง
ไม่ให้ ต่อมา
ของเราทั้งที่เราเตรียมแล้ว
ครับ
หลังจากนั้นมานะ ประเทศไทย เปลี่ยนจาก F16 F35 มุ่งไปหาอะไรครับ
มุ่งไปหาสวีเดน
กริปเพนครับมุ่งไปหากริปเพนเลย
เธอไม่ขายฉันเหรอประเทศมันมีประเทศอื่นขายเครื่องบินรบ
ใช่ ใช่
ตอนก็จะเอากริพเพนเนี่ยไปชนกับ F16 F35A
เขาบอกว่าการเปลี่ยน เครื่องบินรบ F16 และกริปเพนในปัจจุบันเนี่ยผมถามกองทัพอากาศนะ จังไงยังไงก็เปลี่ยน คราวก่อนพี่ช้างจำได้ไหมเครื่องบิน F16 ตกคลุ่ม
มันเก่า
มันเก่าและตัว F16 ที่เราซื้อมาที่ผ่านมาจากสหรัฐอเมริกาล้วนแล้วแต่เป็นเครื่องบิน
เครื่องเก่า
ที่เคยประจำการไว้ก่อนซื้อเก่ามา
ครับและเป็นเครื่องที่ยังไม่อัปเกรด
ใช่
ตอนนี้ต้องซื้อแม้จะเป็น F16 จริงคนละรุ่นกัน
ใช่
อัปเกรดแล้วทันสมัยกว่า
ปัญหาว่าด้วยเรื่องของการเปลี่ยน อาวุธยุทโธปกรณ์จาก F16 มาเป็นกริพเพนเนี่ยแหละครับกลายเป็นแรงกดดันอย่างหนักต่อสหรัฐอเมริกาทั้งที่ว่าก่อนหน้านี้ประกาศไม่ให้
ไม่ให้
ไม่ขาย เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการขายทั้ง F16 ทั้ง F35A คนที่ตัดสินใจขายคือใครรู้ไหมกองทัพอากาศสหรัฐ
ถูกต้องเพราะว่าการขายอาวุธเนี่ยสงครามเนี่ยไม่ใช่เฉพาะ เครื่องบินรบนะ
ครับ
ทั้งปืนอาวุธสงครามทั้งหลายเนี่ยกองทัพอากาศต้องกองทัพอากาศสหรัฐกองทัพของสหรัฐเนี่ยต้องตัดสินใจนะ
กระทรวงกลาโหมต้องตัดสินใจครับปัญหาใหญ่ตอนนี้ของเราเปลี่ยนเลยครับไม่เอา F16 แล้วเราไปหากริปเพน
กริพเพน
ไปหากริปเพนกริปเพนเนี่ยลำนึง
ลำละ50 ล้านเหรียญ
ตกก็ 1,700 ล้านเนี่ยถ้าคิดตรงนั้นนะสมัยคุณทักษิณเคยซื้อที่14
นะครับ
ล้านเหรียญตอนนั้นเป็น
ครับ
barter trade เราได้มาและขนาดไหน บุกไปขนาดไหนขนาดผบ.ทอ.เราบินไปสวีเดนนะ ไปพบกับทางผู้แทนกองทัพของสวีเดนนี่ไปพบ
ครับ เขาต้อนรับอย่างดีพอไปซื้อของเขา
ไปหารือโอ้โห เมื่อเดือนพฤษภาคมเนี่ยขนาดนิเคอิบอกว่าเส้นทางการซื้อขายอาวุธในภูมิภาคกำลังแปรเปลี่ยนจาก
12 ลำ ครับ
F16 มาเป็นกริพเพน แต่พอทูตสหรัฐไปพบบิ๊กทิน
โอ้เปลี่ยนเลย
เขาบอกว่าเกมนี้คอยดู
ตอนนี้
F16 จะสู้กับกริพเพน
พี่โอ ตอนนี้เป็นรัฐบาลประชาธิปไตยแล้ว
เพราะฉะนั้นโอกาสสหรัฐจะเข้ามาหรือไม่และกองทัพอากาศจะเปลี่ยนจากกริพเพนมาเป็น F16 ได้หรือไม่ไม่ช้าไม่นานจะมีคำตอบครับ